มึงต้องทำให้ได้อย่าทำให้กูขายหน้าเราเชฟกระทะเหล็กเหมือนกัน
แป้งขาด
เร็วๆอ่ะเร็วๆอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไอ้กูสู้นะ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับผมเชฟออฟณัฐวุฒิธรรมพันธ์และนี่คือรายการ7แล้วจบครับ รายการที่รวบรวมเชฟจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาทำอาหารสุดสร้างสรรค์ที่สามารถทำเสร็จได้ภายใน7 นาทีและที่สำคัญคุณผู้ชมทางบ้านสามารถทำตามได้แบบง่ายๆครับและวันนี้ผมได้ท้าเชฟที่แข็งแกร่งที่สุดในวงการเชฟเมืองไทยและเขาได้ลั่นไว้ว่าเขาไม่เคยกลัวใครและไม่มีใครสามารถเอาเขาลงได้หรือว่า ลิฟต์เท่านั้นที่สามารถเอามันลงได้ <laughs> ขอเชิญเชฟอาร์ Iron Chef Thailand ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงบ้างสบายดี
อย่างเป็นทางการสบายดีครับ
คิดยังไงกับเสียงเรียกร้องอันล้นหลามมากๆตอนนี้ที่อยากให้มึงมาในการกู
กระแสมันแรงมาก
ใช่คนเรียกร้องต้องการให้น้องอาร์มาเยอะมาก
โอเค
วันนี้เรามาดูกันว่าความแข็งแกร่งของน้องเนี่ย จะเป็นของจริงหรือว่าฝอย
ตัวตึงแห่งวงการ
พร้อมรับคำท้าพี่เอาไหม
พร้อมครับ
แข็งแรงแข็งแกร่งหน่อย
พร้อมครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูวัตถุดิบหลักที่เราเตรียมมาในวันนี้ครับผม McCormick Oregano Leaf ไบออริกาโนของ McCormick ที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีจากเมดิเตอร์เรเนียนรสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นมิ้นท์ใช้น้อยอร่อยจริงของดีที่เชฟเลือกใช้มีติดบ้านไว้รับรองคุ้มค่าครับผม
โอ้โห
เชิญหยิบมา วันนี้น้องจะทำเมนูอะไรครับ
พิซซาโรหมูสับซอสมะเขือเทศ
ทำพิซซ่าเลยเหรอ7 นาทีนะ
ก็ให้มันรู้ไป Iron Chef อย่างเรา อย่าให้มันเสียชื่อ
มีกี่ขั้นตอน
มี5ขั้นตอน
มี5ขั้นตอนขั้นตอนที่1คือ
ทำซอส
ทำซอส
ทำแป้ง
ขั้นตอนที่2คือทำแป้ง
ตอนที่3ทำไส้หมูสับตอนที่4เราจะเอาไส้เอาซอสมาโรแล้วเอาไปทอด
ขั้นตอนที่5
ทำเป็นรูปหัวใจแล้วเอามาจัดจาน
แป้งเนี่ยนะทำแป้งพิซซ่าในรายการกูที่มีแค่7 นาทีนะ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นขอเครื่องมือหน่อย
ยังมาทำอะไรอ่ะ
และนี่คือเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้าที่สามารถทำให้เขาทำงานอย่างกระฉับกระเฉงและทำงานได้เร็วขึ้น เชิญทีมงานครับ
เสื้อนะไม่ต้องดึงดึงไม่ขึ้นเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกว่าผมเหมือนหมาปั๊ก
<laughs> เอาย้ายแต่ย้ายพี่5ขั้นตอน7นาทีพร้อมรับคำท้าพี่อ๊อฟ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับเริ่มครับผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณต้องทำให้จบภายใน7นาที
ครับ
ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนแรกคือการทำซอสทำซอสทำยังไงบ้างครับ
ทำซอสตั้งน้ำมันด้วย ก็ใส่น้ำมัน หอมใหญ่ ซอสมะเขือเทศ
นี่อยู่ขั้นตอนแรกคือการทำซอสน้องมึงยังทำไม่ถึงไหนเลย เหลือ6นาทีแล้วเร็วคุณต้องเร็วกว่านี้ครับ
แค่นี้กูหมดเวลาแล้ว โอ๊ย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 
แล้วนี่ขั้นตอนอะไรครับผมนี่ขั้นตอนอะไร
โอ๊ยมันร้อนเนี่ยมันร้อน
ไม่ได้เกี่ยวกับกู
โอ้ย
ขั้นตอนที่2คือการทำแป้ง แป้งนี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับผม
แป้ง1ถ้วยตวงกับน้ำครึ่งถ้วยตวง
1ถ้วยตวงคือ250กรัม
ถูกต้อง
แป้งนี่แม่งต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ3นาที
ไม่ใช่ เราก็ทำเท่าที่เราจะใช้ดิ โอ๊ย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 โอ้โห
ลักษณะไม่เจ็บน้องเพิ่มเบอร์
ไม่ เจ็บ
เร็ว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 
รีบบางก่อนรีบบาง โอ๊ยโอ้ย แป้งขาด
เร็ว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 
พี่บ๊อบมันแป้งขาดไม่เห็นเหรอ
มึงต้องทำให้ได้อย่าทำให้กูขายหน้าเราเชฟกระทะเหล็กเหมือนกัน นี่ขั้นตอนเท่าไหร่แล้วครับผมเนี่ย
ทำซอสทำ1 2 3แล้ว3 แล้ว
นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมขั้นตอนที่ 3 เสร็จแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้ว
เร็วเร็วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
หมู
ใส่หมูใส่หมู
ใส่หมูใส่หมูหมูแล้วก็สับปะรด
สับปะรด
มีหมูสับสับปะรดแล้วก็มีชีส
โอเค เหลืออีก3นาทีครับผม3นาที นี่ขั้นตอนที่อะไร
ขั้นตอนใส่ไส้ไม่รู้แล้ว
ขั้นตอนที่4
จะเอาไส้ซอสมาโรแล้วเอาไปทอด
มึงจะโรยยังไงวะเนี่ย
ช่างมาเถอะ โอ้ย โอ้ย
<laughs> คุณต้องเร็วกว่านี้ครับเร็วๆครับเร็วๆตอนนี้เหลือแค่2นาทีครับผม
เอาลืม
ลืมใส่ชีสอาย ออริกาโน่ด้วย
โอ้ยโอ้ย
พระเอกของเราวันนี้คือออริกาโน่จากแมคคอมิก
รู้แล้ว
เร็วๆ come on ได้เอาจานขึ้นมาเลยเอาจานขึ้นมา เร็วๆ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 วิ30
จานอยู่ไหนอะพ่อ
วิเร็วๆ
อ้าวไอ้มันจะเสร็จได้ยังไงล่ะโอ้ย
40 เฮ้ยกูสู้นะ
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
10 วิ10ทำต่อให้เสร็จทำต่อพลิกนี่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 
โอ้ย
5 วินาทีไม่ได้เร็วเร็วเร็ว2 1 0หมดเวลาครับ ทำต่อไปเรื่อย
No no no
ตอนนี้นะครับผมครบ7นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่เสร็จนะฮะ
โอ๊ยโอ๊ย
เวลาติดลบไปเรื่อยอย่าหยุดทำต่อไป คุณต้องเร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้ นี่หรือหัวใจ
ครับหัวใจผมเป็นทรงกลมครับ
ตอนแรกกูจะบอกว่าอย่าให้เสียชื่อแต่เสียชื่อไปแล้ว ขั้นตอนที่5
เอามาจัดจาน
ออริกาโน่ครับผมโรยครับโรยนิดนึงโรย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 สุดยอดครับ
โอ้ยโอ้ยจะเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วยกมือ เสร็จแล้วครับผม
โอ้ยอ้าวโอ้ย
ตกลงเสร็จยัง
โอ้ย
ตกลงเสร็จหรือยัง ตกลงเสร็จหรือยังกูอยากรู้
เจ็บจริงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม เสร็จที่8 นาที 41 วินาทีครับผม ทำไม่เสร็จภายใน7 นาทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เชฟอาร์จะต้องโดนก็คือบทลงโทษอันแสนสาหัส ลงมือได้
โอ้ย นอนโอ้ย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 เหงื่อแตกแล้วอะเหงื่อแตกหนูเหงื่อแตกแล้ว
พอแล้ว
โอ้ พิซซาโรหมูสับซอสมะเขือเทศพิซซาโรกรอบนอกนุ่มในสอดไส้หมูสับผัดซอสมะเขือเทศรสชาติเข้มข้นหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นออริกาโนจากแมคคอมิกที่ช่วยเพิ่มกลิ่นอายความเป็นอิตาลีราดทับด้วยซอสมะเขือเทศเข้มข้นสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะตัวของเชฟอาร์บอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดไม่แพ้คนทำ
แล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้านต้องการให้ผมท้าเชฟท่านไหนแนะนำกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเชฟอาร์มากๆครับผมเชฟอาร์ขอบคุณมากครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับ7แล้วจบแล้วเจอกันครับ
ทั้งเจ็บทั้งจบใครจะมาก็มา
ไม่มาอีกแล้วเหรอมึงต้องมาแก้ตัว
น้องโอ้ยน้องไม่โอ้ยไม่มาแล้ว
แล้วเจอกันครับผม
Heliconia H Group.